ใกล้เข้ามาแล้วกับภาคปิดฉากซีรีส์เกมนรกที่ทั่วโลกต่างตั้งตารอ ซึ่งเราจะได้ดูซีซั่นนี้กันเป็นภาคหลักภาคสุดท้ายแล้ว จะมีอะไรเกิดขึ้นในศึกสุดท้ายระหว่างผู้เล่นและผู้คุม กีฮุนจะทำลายเกมนี้ได้สำเร็จหรือไม่ เสียงเด็กทารกที่เราได้ยินใน trailer คือใคร วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูทฤษฎีที่อาจจะเกิดขึ้นใน Squid Game Season 3 ก่อนที่เราจะเข้าสู่ทฤษฎีกัน เรามา recap กันสั้นๆก่อน ว่ามีเหตุการณ์สำคัญอะไรเกิดขึ้นบ้างใน 2 ซีซั่นที่ผ่านมา และอาจส่งผลกระทบถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต อันดับแรก กีฮุนได้เจอกับชายที่เล่นตักจีในสถานีรถไฟ และได้ถูกชักชวนให้เข้าร่วมสควิดเกมท่ามกลางความสิ้นหวังจากปัญหาหนี้สิน เขาตัดสินใจก้าวเข้าสู่เกมนรกนี้ และสุดท้ายเขาได้เป็นผู้ชนะของเกมในปีนั้น พร้อมกับการตายของผู้เล่นคนอื่นทุกคน รวมถึงซังอู รุ่นน้องคนสนิทที่ยอมเสียสละชีวิตให้เขาได้รับชัยชนะไป หลังจากที่กีฮุนชนะเกมและได้เงินรางวัลมหาศาลมาแล้ว เขามีความคิดที่จะทำลายเกมจึงได้นำเงินทั้งหมดไปซื้ออาวุธ และจ้างนักสืบเพื่อหาเบาะแสของเกม จนได้พบกับคนเล่นตักจีอีกครั้ง และได้รับบัตรเชิญเป็นช่องทางในการเข้าร่วมเกม กีฮุนได้เข้าร่วมเล่นเกมอีกครั้ง เพื่อที่จะช่วยทุกคนที่หลงเข้าไปเล่น แต่หารู้ไหมว่าผู้เล่น 001 นั้นคือฟรอนต์แมนที่แอบเข้ามาร่วมเล่นเกมด้วย เขาเป็นคนทำให้แผนการของกีฮุนพังไม่เป็นท่า ท่ามกลางสถานการณ์ที่ตึงเครียด ผู้เล่นได้แบ่งแยกออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งที่อยากเล่นเกมต่อ และไม่อยากเล่นต่อ ทำให้เกิดการจลาจลและปะทะกันของสองฝั่ง กีฮุนได้อาศัยจังหวะนี้พากลุ่มคนที่ไม่อยากเล่นเกมต่อยึดอาวุธผู้คุม และบุกเข้าไปยังที่อยู่ของพวกเจ้าของเกม แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะเขาถูกฟอนต์แมนหลอกเต็มๆ ทำให้ผู้เล่นหลายคนโดนยิงเสียชีวิต เกมใหม่ที่จะมาในซีซั่น 3 นี่น่าจะเป็นเรื่องที่คนดู Squid Game อยากรู้ที่สุดเลยก็ว่าได้ เกี่ยวกับเกมที่เราจะได้ดูกันในซีซั่นนี้ ซึ่งในตัวอย่างเองก็มีปล่อยออกมาแล้วนิดนึงนะครับ เกมแรก เกมตำรวจจับโจร กติกาการเล่นก็น่าจะเป็นผู้เล่นจะถูกแบ่งเป็น2ฝ่ายโดยการจับฉลาก ฝ่ายน้ำเงินและฝ่ายแดง ซึ่งฝ่ายน้ำเงินจะได้รับกุญแจและต้องหาประตูห้องที่ปลอดภัยให้เจอ ส่วนฝ่ายแดงจะได้รับมีดเพื่อไล่ฆ่าฝ่ายน้ำเงิน จุดที่น่าสนใจคือถ้าฝ่ายน้ำเงินหาห้องที่ปลอดภัยเจอก็จะถือว่าเคลียร์เกมได้ แต่หากฝ่ายแดงทำไม่สำเร็จภายในเวลาที่กำหนดจะถือว่าแพ้และโดนกำจัดทิ้งหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้นกีฮุนเองก็ดันอยู่ฝ่ายแดงซะด้วย ก็น่าคิดว่าเขาจะเอาตัวรอดจากเกมนี้ยังไง ตรงนี้ผมคิดว่ากีฮุนอาจจะใช้ช่องโหว่บางอย่างของเกมเพื่อทำให้สามารถรอดไปได้ทั้งสองฝ่ายก็ได้ครับ นอกจากนี้ใน trailer เรายังได้เห็นอีกว่าผู้เล่นสามารถสลับฝั่งกันได้ อย่างคู่แม่ลูกที่ตอนแรกลูกจับได้สีฟ้า และแม่จับได้สีแดง แต่ต่อมามีการสลับฝั่งกัน ตรงนี้อาจมีผลกับเกมและความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในภายหลังก็ได้ครับ ส่วนกีฮุนได้สีแดง ออนนี่ แทโฮ ป้าเชื่อมจิต และลุงโลบได้น้ำเงิน มยองกีและลูกน้องไอธานอสได้สีแดง ส่วนเกมที่ 2 จะเป็นเกมกระโดดเชือก จะเห็นได้ว่าสีหน้าของทุกคนที่ได้เห็นเกมนี้เนี่ยดูไม่สู้ดีเอาซะเลย ดูจากข้อมูลตัวอย่างที่ให้มาแล้วก็จะมีเชือกกระโดด หุ่นโกโกวาและไฟแดงไฟเขียว ผมคิดว่ามันคือเกมโกโกวาแบบ advance คือผู้เล่นจะต้องกระโดดเชือกไปเรื่อยๆเพื่อข้ามไปอีกฝั่ง แต่ก็ต้องสังเกตที่ไฟแดงไฟเขียวด้วย ถ้าแดงก็ต้องห้ามขยับตัว ถ้าเขียวก็ไปต่อได้ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยน่าจะมีคนที่ไม่รอดหลายคนเลย ทฤษฎีที่ 2 กีฮุนจะเป็น frontman คนใหม่ อันนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่เรียกได้ว่ามาแรงที่สุดเลยนะครับ คือโอกาสที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันก็มีสูงมาก เพราะในซีซั่น2 จะเห็นได้ว่าเขาให้ความสำคัญกับบทบาท frontman มากเลย รวมถึงให้ตัวละครกีฮุนและ frontman ได้เหมือนมาเป็น buddy กัน แถมมุมมองของ 2 ตัวละครนี้ก็มีความคล้ายกันมากด้วย เพราะงั้นเหตุผลที่ frontman ไว้ชีวิตกีฮุนในภาค2เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่า ล้อเล่นล้อเล่น ในตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้เห็นกีฮุนเผชิญหน้า1ต่อ1กับ frontman ด้วย ผมว่าถ้ากีฮุนจะขึ้นเป็น frontman คนใหม่เนี่ยก็อาจจะเป็นฉากนี้ก็ได้ครับ ทฤษฎีที่ 3 ธานอสยังไม่ตาย จะเป็นไปได้ไหมว่าตัวละครที่น่าย่ำกระหม่อมที่สุดในซีซั่น2มันจะกลับมามีบทบาทในซีซั่น3โอเค ถึงแม้โอกาสมันจะน้อยเพราะว่าเราเห็นมันนอนตาค้างไปแล้ว แต่ผมคิดว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คือมันมีพวกผู้คุมบางกลุ่มอะที่ไว้ชีวิตผู้เล่นแล้วส่งไปห้องชำแหละ เพื่อจะได้เอาอวัยวะสดๆไปขาย ผมคิดว่ามันอาจจะรักษาธานอสแล้วก็โดนธานอสตลบหลัง และอาจกลับมาให้เราเซอร์ไพรส์อีกครั้งก็เป็นได้ครับ ทฤษฎีที่ 4 ผู้เล่น 246 โนอึลและจุนโฮอาจจะเป็น key man สำคัญในการพลิกเกม แม้ว่าเราอาจจะเห็นว่าผู้เล่น 246 ถูกยิงและล้มไปแล้ว แต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงที่เขายังไม่ตาย เพราะว่าผู้คุมคนที่ยิงนี้อาจจะเป็นโนอึลและเธอจงใจยิงไม่โดน หรือไม่ก็ยิงไม่เข้าจุดสำคัญ แล้วให้ 246 แกล้งตาย และสลับชุดกับศพของผู้คุม และทั้งสองคนนี้อาจจะหาทางออกจากเกาะจนได้ไปเจอกับจุนโฮที่อยู่ข้างนอกก็เป็นได้ และนี่อาจจะเป็น key สำคัญในการทำลายเกมเลยก็ได้ครับ ทฤษฎีที่ 5 จุนฮีคลอดลูกระหว่างเกม ในช่วงท้ายของ trailer นะครับเราจะได้ยินเสียงของเด็กทารก ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกของจุนฮีนั่นแหละ และผมคิดว่าจุนฮีเองอาจจะต้องคลอดระหว่างเกมตำรวจจับโจรด้วย เพราะจากภาพนี้ใน trailer ก็คือมยองกีและจุนฮีร้องไห้เมื่อเห็นอะไรบางอย่าง และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนี่อาจจะเป็น moment พลิกเกมที่ทำให้หลายคนหันมามีความเห็นใจ หรือจุดชนวนความรู้สึกของผู้เล่นหรือผู้คุมให้มีการเปลี่ยนขั้วขึ้นมาก็ได้ เพราะฉะนั้นเด็กคนนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังท่ามกลางความสิ้นหวังเลยก็ว่าได้ครับ ทฤษฎีที่ 6 ฟรอนต์แมนอาจกลับใจ อย่างที่เรารู้กันว่าฟรอนต์แมนหรือฮวางอินโฮเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มีความซับซ้อนแทบจะที่สุดในเรื่องนี้แล้ว ถ้าดูจากปูมหลังของเขา สีหน้าแววตาที่ดูเหมือนจะเก็บอะไรไว้บางอย่างแล้ว มีความเป็นไปได้สูงเลยว่าในภาคนี้เขาจะกลับมาช่วยทำลายเกม หรือไม่แผนของเขาก็อาจจะเป็นการทำลายเกมอยู่แล้วก็ได้ครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นใน Squid Game Season 3 นี้ ที่ว่ามาทั้งหมดก็เป็นเพียงทฤษฎีที่เกิดจากการคาดเดาจากข้อมูลที่มีเท่านั้น ยังไงก็รับชมไว้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไว้เรามารอดูพร้อมกันวันที่ 27 นี้ว่าเนื้อเรื่องมันจะออกมารูปแบบไหน และถ้าใครมีทฤษฎีไหนน่าสนใจก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด sub เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ